นี่ครับเบาหนองกำลังขี่ยางมากนี่ครับ
มันเดือดไปละ
นี่ครับโอ้เพิ่นมาเพิ่นมาหลบฝนครับ สาธุสาธุเด้อโชคไงโชคไงเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดหยังเฮาดอกครับเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะต่างคนก็ต่างอยู่กันครับ แต่ว่าเพิ่นมาให้โชคครับศาลหยังก็ศาล
สารปู่ตาเจี้ยเอ้ยคอเพิ่นนะ
ศาลปู่ตาเจียครับ
สู้คอกัน
แต่งวดที่แล้วเราให้เลขสามตัวนะ
งวด
นานลง
งวดงวดที่แล้วเราให้หาเก้าซี่เด้ตรงๆเลย
อ่า
งวดนี้มาพองูเขียว
งวดนี้ ไปเลยละบัด
ฝุ่นแล้วเหลียวไปทางนอก
คุณได้หัวคนไปคุณ
บ่
พูดนี่
ฝุ่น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 
โอ้หัวไม่ฝุ่นจ้ะ
ฝุ่นไปทางฝุ่นนั่นล่ะ
นี่ใช่แล้วใช่แล้ว
เห็นแต่ทองขาวๆ
ฝุ่นได้หัวเพิ่น
โอ้นั่นไง
ครับฝนก็กำลังสิตกครับนะครับ
เห็นเห็นเห็นคอนะ
เพิ่นเพิ่นกับยานเฮาคือกัน
เข้ากับยานเพิ่นเลื่อนเลย
เออ ไปแหละ ไปละ ออกไปข้างนอกละ
มาขอโชคขอลาภเด้อ
เออมา
งวดนี้ค่อยออกตรงๆอย่างนะ16สิงหาคม65นี่
โอ้มื้อนี้เฮามามีแต่เห็นแต่งู
อืม
เออถูกทางเลย
โอ้ นี่
กลับมาแล้วบ่
อุ๊ย
คุณดิ
นี่นี่มาทางนี้
ไปละ
โทรมาอีกอะ
เราสิออกข้างนอกทีเราก็ย่านเปียกฝน
นี่ นี่นี่นั่นเด้
แต่เฮาทุกคนก็อยากอยากเปียกฝนด้วยกันเลย
เออ เพิ่นก็ย่านเปียกฝนคือกัน
เฮ้ยเอ้ย
สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ
สวัสดีครับ ผมกบหน้าครับ
มื้อนี้ฝนตกครับ
อาจจะเสียงดังหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าแข่งกับฝน
เพราะว่า เออฝนตกแห้งครับ มาฮอดว่าสิมาขอโชคกับปู่เพิ่นกะฝนตก
ที่ที่นั่งอยู่นี่คืออยู่เทิงเขาเลยนี่
เนี่ย
ได้ยินเสียงนี่คือน้ำตกครับ
มันตกแบบแห้งเลย
อันตรายยังไงครับ มากับฝนมันนี่ชุ่มช่ำ
เนี่ยมาครับไอ้กบไอ้กบพามาพามากับฝนมื้อนี้เนาะตอนเฮายางเขามาเฮาเนาะเห็น
เห็นงู ผมกันแล้วได้บอกว่าน้องแล้วมึงงูนะ
เอ่อจำที่เขาไปหลักกิโลได้วะเนาะที่เขาไปหอด เห็นหอดแมว เห็นหอดงูเนาะเลขกับเขาเก่าซี
เราที
อ่าเก่าซี
มือนี้กันงูนี่บ่แม่นมันสิมาติดติดเลขนี่อีกบ่
ติดเก่า บ่แน่เลยเนาะว่าหันกาเห็นงูเขียวโตไงเลย
ตัวยาวเนาะโอ้
เนี่ย
อย่างยาวเลย
เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ใต้หลังคาเพิ่นก็สิหลบฝนกันล่ะนี่ถ้าเฮามานี่จักเพิ่นไปอยู่ไสล่ะนี่เพิ่นก็ว่ายามใดสิพากันเมื่อนี่คือสิเปียกฝนแล้วเลี้ยวหาอยู่ได้นี่มันบ่เลี้ยวหาเลยเพื่อย่านเพิ่นเปียก
แล้วก็
เลี้ยวหานี่ระแวงแมันบ่
ฝน
จ้าเอ
เพิ่นก็สิแต่ว่าคันว่างูงูก็เป็นเก่าแล้วเนาะคิดว่าเด้
แล้วแบบมีแค่ตัวเดียว
แม่นมีตัวเดียวนำก็คือหนึ่ง
อาจจะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้า
เลขงูครับ เลขงูอยู่ศาลตาเจียเนาะศาลตาเจียเนาะ
สารตาตาเจี้ย
ศาลตาเจียเบาหนองกับพึ่งมาครั้งแรกครับแต่สิเว้าผิดเว้าถูกเนี่ย
แล้ว
ศาลตาเจีย
หลายๆคนเพิ่นว่าผม คือปูเราคืออยู่
คืออยู่ <laughs> เมื่อนี้ก็สิมาขอโชคเนาะแต่ว่าก่อนที่เขามาว่าก็เห็นงูครับนั่นล่ะก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟังเพราะว่าก่อนที่เฮาสิไปหลายกิโลตอนนั้นเนาะก่อนเฮาสิจุดขอโชคเฮาก็ยังเห็น
อันนั้นก็คือพอแบบบังเอิญ
แม่น
อันนี้ก็พอแบบบังเอิญด้วยกัน
แบบบังเอิญแต่ว่าเพิ่นอยู่ดีนะเพิ่นอยู่ใต้หลังคาแต่อยู่หลายกิโลน่ะเพิ่นอยู่ในดิน
ในดิน
เอ่ออยู่ในดิน
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อยู่หลักกิโลเพิ่นอยู่ในดิน
เออ
มันออกเลขสูง
แม่น
อันนี้เพิ่นอยู่สูง
อ่าตัวเด็กล่างบ่
เออ อาจจะกลับกันกันเลย
เออ
แต่อยู่หลักกิโลของทั้งงูทั้งแมว
แม่น
งูก็เก้าแมวก็เก้ามีสี่ขา
แม่น
ออกเก้าสี่
งูนี่ งูนี่พองูอยู่เทิงแถมฝนตกอีกต่างหาก
แม่นคน
ย่ำมาน่าจะอยู่เหล็กลาง
เออแต่ว่าก็ลองเบิ่งแต่ว่าคันเว้าในคันเว้าในแปลก็เก่าหนึงละแม่นบ่
ตอน
แต่ว่าผู้ใดสิไปพลิกแพลงก็เอาที่สะดวก แต่ว่าเว้านะผมพลิกแพลงอยู่แล้ว
สลับเอาหนองเนาะเก้าหนึ่ง
เออ
เก้าเจ็ด
แล้วก็หกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดสลับเอาหนองเลย
เออ แม่น ตามตามตามแบบของผม แล้วก็งวดนี้ก็วันที่16นำ
เออ
งวดนี้ก็วันที่16นำ
หนึ่งหาดังหลาย
แม่น
อาจจะมาหนึ่งหกเลย
บ่แน่เด้อเพราะว่าว่าหันก็ว่า12แม่นบ่
อืม
12ก็ก็จะดัง
ดังแฮง มาหนึ่งสี่ครับเห็นบ่
มา 14งวดนี้บ่แน่เด้อครับ อาจสิแคดแลดมา
อ่ายังว่า เหมือนว่าน้องว่าคือหนึ่งสองดังแห้งดังจนแบบเขาอ่านจนบางเทื่อเขาบรับแล้วหนึ่งสองแต่ว่า
เออ บ่รับเลยรับจริงแต่ไม่รับจ่าย
เออ
มีอยู่บ่
ออกหนึ่งสี่งวดนี้หนึ่งหาดังแห้งอาจจะออกหนึ่งหกหรือหนึ่งเก้า
เออ แม่น
ถ้าหากว่ามาลักต่ำเลยแต่ถ้าแต่แต่ละสูงเนี่ยกะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่า อาจจะเป็นเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้นี่นี่นี่คือตีส่วนตัวเนาะตีส่วนตัวแต่ว่าผู้ใดมักจังไดก็เดี๋ยวแต่
เม็ดเดียวตัวเดียวคือเก้าหนึ่ง
แม่นให้หางเดียวเลยคือเก้าหนึ่งแต่ผู้ใดที่ไปซื้อเสริมอีกอะบ่ว่ากัน
แต่ว่าวันหลังมันสิซื้อซื้อตามทั้งหมดจะได้เก้าเจ็ดคนนะ
เออ เก้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วใส่วังหันงวดนางว่าบ่แม่นน้อย
ก็เลขบ่าวหน่องเนาะเก้าเจ็ด
เลขบ้านน้อง
เออ
เลขบ้านน้องมัก มัก
นำว่าซั่น
มักบ่ออก
อืม
เออ
ถ้าไปออกออกตัวบ่มัก
เออ
เห็นบ่ครับ มันมีหลายเด้ เลขมากบ่ออก
แต่ว่าอันนี้เพิ่นมักเด้อเก่าเจ็ด
เออ
แต่ว่าเก่าหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่มักเพิ่นอาจจะออกตัวนี้ก็ได้
แม่นเก้าหนึ่งบ่มัก มักเก้าเจ็ดแต่ว่าแปลตามตามเขียนให้แปลตามเลขที่เขียนให้คือเก้าหนึ่งงูเป็นเก้าเห็นตัวหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าสีมาตัวใดกับบ่แน่ แม่นว่าเพราะว่าเก่าหนึ่งถามว่ามักบ่บ่ได้มัก
แต่ก็ซื้อไว้แน่
สิซื้อไว้อยู่ดอกห้าบาท แต่ว่าสิซื้อเก้าเจ็ดนี่สิซื้อไว้หลายๆเพราะมันเลขมากเด้แม่นบ่สิฮู้ตัวเปล่าน้องน้ำเลขนี้มาตลอด มีงวดใดก็มีแต่ผิดแต่เลขเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแม่นว่าล่ะ
อืม
ฉันก็สิบ่ซื้อหลายดอกห้าบาทพอเก้าหนึ่งเด้สิซื้อเก้าหนึ่งห้าบาทพอ <laughs> พอเป็นเลขบ่มัก
เดี๋ยวมา
เลขมากคือเก้าเจ็ดเออจะได้ก็ลองมึงเนาะมื้อนี้มากับฝนตกห้ำ
เหน็บหนาวแล้ว
แต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มซาลงแน่แล้วล่ะ
อยู่เทิงเขาเลยครับนี่
ลำบากเนาะแต่กะเผื่อ FC ครับ
เมื่อไหร่ครับไปสารแม่นี่กับฝนตกห้ำ
แมน
เย็นนี่ก็ห้ำ
ก็บอกว่ามากับกบ
เออ
มากับกบ
เพราะว่า
คลิปฝนมันตกเพราะกบนี่แหละ
อบอบ
ลางเทื่อมันก็ฮ้องแป๊ด
บ่ได้อยากเห็นฝนตกนะครับ เชิญใส่บริการผมก็ได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเสีย
กบนา
ไปนั่งอยู่แถวแถวบ่องไฟบ่องแรกๆ
อืม
เออ
ตกแท้
บ่ต้องแห่แมวครับแห่กบก็พอ
อ่า เอาเบาหน่องไปนำแน่เพราะว่า มาคู่กันแนวไหนตกยามนั้น <laughs> จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เด้อเลขงู
บ่าว บ่าวหนองไปก็ให้สาวแหม่มไปนำแหน่เด้อ
อ่า
สิไปเฮ็ดหยัง
อ่าเนาะ
ไปหาเลข
ก็ไปหาเลขกับกบนากับบ่าวหน่องล่ะเนาะ
เอา จักหน่อย จักหน่อยอีกบ่นานครับ ผมอาจจะไปหาเลขกันสองคนจะได้จะได้ก็เป็นไปได้ <laughs> จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
นะครับ
เลขงูครับเก้าหนึ่งสารตาเจีย
สารตาเจี้ย
ตาเตี้ย
สารตาเจียเออเก้าหนึ่งสารตาเจียครับ
เว้าบ่ถูกอืม
วันที่ 16 สิงหาคม65ครับผม สวัสดีครับ
บอกว่าถือ.